ถ้าคุณไม่รอบคอบในเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้คุณจะทำเรื่องใหญ่ๆได้ไงประเทศชาติเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากละเอียดอ่อนมากรอบคอบมากไตร่ตรองสูง แล้วต้องดูข้อมูลทางกฎหมายให้ชัดเจนหมดแต่เรื่องแบบนี้คุณผ่านเล่นๆคุณเหมือนคุณมา ทำละครนะผิดก็แก้ใหม่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ไม่มีเหตุผลเลยจะไม่รู้ว่าพฤติกรรมของคนนี้เป็นยังไงเคยเป็นอะไรกันมา
อืม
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 แล้วการความผิดนี้เกิดขึ้นในยุคที่ว่าน้ำท่วม
อืม
มีการแจกถุงยังชีพจำนวนมากมหาศาลแล้วเกิดในรัฐบาลยิ่งลักษณ์
อืม
ใช่ค่ะ
จะบอกไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้
เออ
แต่ทำไมถึงกล้า
อืม
เชียร์
ค่ะ
ผมเห็นใจคุณทักษิณแกออกจากประเทศไปสิบเจ็ดปีแกอาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
อือฮึ
ก็ออกไปช่วยกันเพราะเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ
นะก็ไปช่วยโอเคผมเข้าใจ
อืม
อุ๊งอิ๊งนี่เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ในประเทศนี้ตลอด
ค่ะ
แล้วการเป็นหัวหน้าพรรคมันก็ต้องมีความรอบคอบละเอียดอ่อนในเรื่องบางเรื่อง นะ ที่ต้องไปดูแลทำไมต้องไปทำไมไม่บอกพ่อ
อืม อือฮึ
ทำไมไม่หาข้อมูล
อืม
ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยมีเยอะแยะ
โอ้เก่งมากชูศักดิ์ก็เก่งเออ
เยอะแยะแม้กระทั่งว่าที่นายกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็เป็นอัยการเก่า
สูงสุดเลยเออ
ระดับสูงด้วย แล้วปล่อยเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไง
อืม
อืม
ทีนี้มันมีคำกล่าวหนึ่งค่ะที่บอกว่าพรรคเนี่ยเลือกคนแล้วประชาชนเนี่ยเลือกพรรคอีกทีหนึ่งแต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยจากหลายๆกรณีนะคะอย่างเอาเพื่อไทยเนี่ยไล่ตั้งแต่ตอนนู้นอบจที่เชียงใหม่ก็มีปัญหาเรื่องของคดีบอสพอมากรณีการตั้งรัฐมนตรีคุณพิชิตชื่นบานก็มีปัญหาจนถึงขั้นคุณเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอดกับการถูกถอดถอนจนกระทั่งมาถึงกรณีเรื่องของอบจปทุมอันนี้เฉพาะเพื่อไทยนะคะยังไม่รวมก้าวไกลเองเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องนี้คิดว่าจะมีทางออกให้กับประเทศไทยยังไงบ้างในการคัดเลือกคัดสรร
อย่างอย่างกรณีนะฮะพรรคเลือกคนเลือกพรรคนะ เขาสมัครอิสระเขาเป็นภูมิใจไทยแล้วก็มาเป็นเพื่อไทย
อืม
แล้วเพื่อไทยเองก็ไปสู้คนเพื่อไทยเก่ากับคนเพื่อไทยใหม่คราวแล้วเพื่อไทยก็หนุนคุณ
อ่า แจ๊ด
แจ๊ดคำรณวิทย์เป็นผู้แทนไปกัน
อ่า
ค่ะ
ทั้งบ้านยกแดงกันทั้งทั้งทั้งปทุม
ทั้งหมดเลยอ่า
วันนี้เรามาสู้กับคนกันเอง นะผมก็ไม่เข้าใจว่าวิธีบริหารหรือวิธีคิดของคนในพรรค เพื่อไทยเนี่ย มันมีความรอบคอบละเอียดอ่อนขนาดไหน ถ้ามองอย่างที่เห็นตรงนี้คุณไม่ควรจะดูแลประเทศไทยด้วยซ้ำไปเพราะวิธีคิดของคุณยังใช้ไม่ได้ ทำไมคุณต้องไปสู้กับคนของคุณเอง แล้วทำไมต้องคุณเอาคนที่ทางสู้ไม่ได้แล้วว่าคนที่
มีปัญหา
มีปัญหาไปสู้ ถ้าคุณไม่รอบคอบในเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้คุณจะทำเรื่องใหญ่ๆได้ไงประเทศชาติเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากละเอียดอ่อนมากรอบคอบมากไตร่ตรองสูง แล้วต้องดูข้อมูลทางกฎหมายให้ชัดเจนหมดแต่เรื่องแบบนี้คุณผ่านเล่นๆคุณเหมือนคุณมา ทำละครนะผิดก็แก้ใหม่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ อันนี้มันทำลายมันมันทำลาย มัน ทำลายศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม
แล้วโดยเฉพาะกลายเป็นคุณทักษิณต้องมาเล่นเป็นตัวละครเองในเรื่องนี้ด้วย ก็แปลว่าคุณทักษิณเองก็ไม่มีการไต่ตรองให้รอบคอบเลยว่านี่คือใครเขาเป็นใคร นะ อย่างเงี้ย และขณะที่
อืม
แจ๊สเนี่ย ก็เคยก็เคยบอกว่า
มีวันนี้เพราะพี่ให้
มีวันนี้เพราะพี่ให้ตอนเป็นผู้จัดการ
นครบาล
นครบาลนะก็เป็นคนมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน
อืม
แน่นอน
ติดยศให้ด้วยอ่า
นะแล้วก็ติดยศแต่พอนักข่าวไปถามบอกไม่รู้จัก
ใช่
เออ
มันมันไม่ใช่เรื่องเล่นไง
เออ
มันเขาว่าเล่นการเมืองก็จริงแต่การเมืองไม่ใช่ของเล่น
อืม
นะแต่พอเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่า มีความหละหลวมมากมายมหาศาลในในกระบวนการที่เข้ามาเป็นผู้ปกครองประเทศ
อืม
อืม
แม้กระทั่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนี่ก็เห็นนี่ก็เป็นเรื่องราวทางกฎหมายกันละ
อืม
ที่ไม่มีความไม่รอบคอบไม่ละเอียดอ่อน
อืม
แล้วเราจะศรัทธาเราจะให้เพราะว่าให้การให้การดูแลประเทศเนี่ยไปอยู่ใน ในกำมือหรือในวินิจฉัยของคนเหล่านี้ได้มันลำบาก ผม
ผักก้านตองอะค่ะกินแล้วอะช่วยให้เบาหวานหายได้จริงเหรอคะ
จริงเลย เพราะว่าเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง
อืม
Happy People Fresh ที่มีผักก้านตองเนี่ยเรามีส่วนผสมของผักเชียงดา
อ
ที่เป็นตัวกินน้ำตาล
ืม
สมุนไพรเมืองไทยเนี่ยต้องใช้ตำรับคือมีมากกว่าหนึ่งชนิด ผักก้านตองผสมกับเชียงดา
อืม
ทำงานกินน้ำตาล